สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องปลาจะมาสอนวิธีการทำน้ำพริกกากหมูนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ จะมี พริกขี้หนูแห้งนะคะ เรา เจียวหรือทอดให้สุกแล้วก็ให้มันกรอบแล้วก็มาปั่นนะคะ แล้วก็จะเป็นหอมแขกค่ะที่เราเจียวไว้แล้วก็กระเทียมกระเทียมค่ะ หั่นฝอยๆเล็กๆนะคะ แล้วก็มาเจียว อันนี้จะเป็นมันหมูที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นมันหมูที่เราเจียวออกนะคะ เราจะใส่ไปนิดนึงนะคะ ใส่ไม่เยอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่พริกก่อนนะคะ เผื่อลูกค้าทำทานที่บ้านใครทำแบบชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ ใครที่ชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จะมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นใส่มันหมูนะคะ ใส่เข้าไป เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟเบาๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่เป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ ใส่เป็นนิดหน่อย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ จะรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่ไป หลังจากนั้นเราจะใส่เป็นหอมแขกนะคะ ที่เราเจียวไว้ค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นกระเทียมนะคะ ที่เราเจียวไว้ค่ะใส่เลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยนะคะ เป็นน้ำพริกกากหมูจากครัวปันสุขนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ